ถูกหวยไหม ถูกหวยไหม ไม่เล่นหวยถูกได้ยังไง
คนไม่เล่นหวยจะถูกได้ยังไง
ไม่ถามตัวเองเนี่ย <laughs> ถูกหวยไหม
โอเคยัง
ไป
โอเคนะ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีวันนี้มา รีวิว test งานซ่อมนะครับผมกับ Devil X360 ลำนี้พี่ลูกค้าบินตกมานะครับก็ซ่อมให้ นะครับผมเสียชิ้นไหน เราก็เปลี่ยนชิ้นนั้นนะครับ ก็บินได้เหมือนเดิม นะครับ
ฉีดยาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมกับ Devil X360 Gyro H1
โดนไปกี่ เข็ม โดนไปกี่เข็ม
โอ้นิดหน่อย
เข็มครึ่ง
เหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน เปิดสวิตช์รีโมทนะครับ คันเร่งลงครับ แล้วก็วางรีโมทไว้ครับ เสียบปลั๊กแบตเตอรี่ครับ รอ rotor
โรโตเฮด
head ขยับนะครับ หลังจากขยับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอสายตัวเนี่ยมันจะมาแจ้งเตือนที่รีโมทนะครับว่าแบตหมด
แกะหน้าจอให้หนูหน่อย
นะครับสายตัวเนี้ยครับ แล้วก็เสียบไปนะครับ กับรีโมท AT9 S Pro AT9 S Pro นะครับแบตหมดเมื่อไหร่จะไปร้องที่รีโมทนะครับ Low Power หลังจากนั้นเราก็ใส่ canopy เข้าไป ยกได้เลยครับ อุ้ย ใส่ยากหน่อย พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราหมุนใบพัดย้อนศรนะครับดูว่าเฟืองตัวเนี่ยมันขูดกับเปลือกไหม นะครับแล้วก็จับให้มันเข้าที่เข้าทางอย่างเงี้ยครับ นะครับดูว่ามันขูดตรงไหนไหม ครับผมจากนั้นให้เราสับสวิตช์ เข้าคำว่า GPS นะครับตรงกลางอันบนสุดลงจอดอัตโนมัติอันล่างเราไม่เล่นนะครับ 3D พอเข้าโหมด GPS เนี่ยรอให้เป็นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าเริ่มแรกๆเลยก็คือจะรอประมาณ1นาทีนะครับมันจะเป็นไฟส้มกระพริบก่อนแล้วค่อยเป็นไฟสีเขียว นะครับ โอเค ทดสอบบินมานี่ เดินมานี่ ห่างจากฮอประมาณสัก3 เมตร 4 เมตรนะครับ คันเร่งลงสุด คันเร่งลงสุด 1 2 3 4 แล้วกดคำว่า run ทำให้ใบพัดหมุนนะครับ run รอให้หมุนจนสุดเสียง
แฉะอะ
สุดเสียงแล้วเราเร่งขึ้นไปครับขีดหนึ่ง เร่งขึ้นไปขีดหนึ่งครับเดี๋ยวฮอจะยกตัวครับ
แฉะ
สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางครับ เอียงออกไป นะครับผม อันนี้เราก็ไปในทิศทางที่เราอยากจะไปนะครับ เราปล่อยมือฮอเขาจะหยุดเองครับ
ไหนว่าโห
เห็นไหม อ๋อฉากมันบังอะเด็
เออพอดีวันนี้มาอีกที่หนึ่งต้นไม้มันบังหมดเลย
ต้นไม้มันบังนะครับ หมายถึงอะไร
รีโมทอะไรหมดอะไรแบตอะไรหมด
อ๋อถ่านรีโมทมันเอ้ยไม่ใช่แบตที่ฮอมันจะหมด ก็เดี๋ยวบินธรรมดาให้ชมแล้วกันนะครับผม บินเลข8อัตโนมัติครับ
อ้าวทำไมแบตหมด
อ๋อได้อยู่ ใกล้แล้วแหละ ใกล้หมดละ ก่อนหน้านี้เราก็เทสบินไปไงเรามีแบตก้อนเดียว ก็จะยากหน่อย บินเลข8อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยกเลิกบินเลข8อัตโนมัติก็คือเอาขึ้นสุดครับฮอก็หยุดเองเบรกเองครับ แบตหมดแล้วก็จะขึ้นคำว่า low power เนี่ยครับ ก็คือมันเตือนว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับ คือยังไม่หมดครับถ้าทันทีนะครับ เอาคันเร่งลง1ขีดครับ แล้วเราก็ กดคำว่า stop ครับเพียงเท่านี้เองครับผมกับการ เล่น helicopter กับ Devil X360 นะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วเราก็ <laughs> แน่น ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ออกครับ ดึงสาย อะลามออกครับ ปิดสวิตช์รีโมทครับ แค่นี้เองครับผมกับการเล่น helicopter Devil X360 ลำนี้นะครับ โอเค
สงสัยอยากได้ใหม่
<laughs> ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี RC ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมนะก็ลำนี้เป็นงานซ่อมนะครับตกมาเราก็ซ่อมบินได้เหมือนเดิม นะครับผม โอเคนะครับผม ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อยากติดต่องานประกอบซ่อมเซ็ตนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอเบรกไว้ก่อนนะครับผมขอทำงานเก่าๆออกให้หมดก่อนนะครับ ขอเคลียร์งานเก่าๆออกก่อนนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมค่อย เดี๋ยวจะรับงานอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งเตือนแจ้งบอกนะครับว่าเปิดรับงานนะครับ คืองานมันไม่ได้เยอะนะแต่ว่ามันทำยากแค่นั้นเองกว่าจะได้แต่ละลำยากมาก ลำหนึ่งก็2 วัน 3 วัน แล้วแต่ครับมันแล้วแต่อาการที่มันเสีย
บางลำก็อาทิตย์หนึ่ง
ใช่บางลำเป็นอาทิตย์เลยส่วนใหญ่จะเจอพวก สเกลนะครับใส่ gyro H1 อันนี้จะยากครับเป็นอาทิตย์เลยครับ ยาก
เตลิด <laughs>
2 อาทิตย์ด้วยบางทีแต่ถ้าเป็นก้างๆแบบเนี้ย มันง่ายครับวันเดียวก็เสร็จ แต่เรารับงานสเกลด้วยรับอันนี้ด้วยคือมันปนๆกันอ่ะแล้วแบบ
ทำไม่ทัน
มันไม่ทัน
ทำคนเดียว
นะผมทำคนเดียวด้วยนะครับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการแพ็คการจัดส่ง การ รับงานอะไรต่างๆผมคนเดียวหมดเลย ไหนจะซ่อมด้วยช้าหน่อย
สั่งของก็วันหนึ่งแล้ว <laughs>
แต่ได้ชัวร์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ